ณช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ อาหารลึกลับนี้เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ในเอเชีย แต่ปรากฏขึ้นในยุโรปด้วย เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน ใครเป็นคนแรกที่ริเริ่มทำอาหารเป็นเส้นผอมๆยาวๆนี้ แล้วมันกลายมาเป็นอาหารโปรดของมวลมนุษย์เมื่อหลายพันปีก่อนได้ยังไง ว่าแล้วผมก็ไปที่ภัตตาคารในปักกิ่งเพื่อหาคำตอบเหล่านี้ ในประเทศจีนนั้น มีอาหารประเภทบะหมี่กว่า 1,200 ชนิด มันมีมากมายหลากหลายจนคุณนึกไม่ถึงเลยล่ะ